ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Eat Tour Play Couple เดี๋ยวเราจะมีภารกิจวันคริสต์มาสกันนะคะพี่โดโด
ค่ะ
คือเราจะมีเงินคนละห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญเอามาแลกกัน โดยดูซิว่าพี่โดโดจะซื้ออะไรให้ดื้อและดื้อจะซื้ออะไรให้พี่โดโดในงบ ห้าร้อย บาทนะคะ
ทุกคนวันนี้โอปป้าโดโดและดือดื้อเราอยู่ในวันคริสต์มาสกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศวันคริสต์มาสของกรุงเทพกันนะคะ ว่ามีต้นคริสต์มาสสวยๆหรือว่ามีที่ถ่ายรูปสวยๆตรงไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ Eat Tour Play นะคะ ก็พามาเที่ยวแล้วก็มาดูบรรยากาศของวันคริสต์มาสนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ centralworld นะคะ คนค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของต้นคริสต์มาสแล้วก็บรรยากาศของวันคริสต์มาสนะคะ มาให้ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ centralworld นะคะ ก็คือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีภารกิจวันคริสต์มาสกันนะคะพี่โดโด
ได้
คือเราจะมีเงินคนละห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญเอามาแลกกัน โดยดูซิว่าพี่โดโดจะซื้ออะไรให้ดื้อและดื้อจะซื้ออะไรให้พี่โดโดในงบ ห้าร้อย บาทนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะซื้ออะไรให้กันค่ะ
จ้า
ไปดูของในซูเปอร์มาร์เก็ตกันเลย
ซื้ออะไรดีเนาะ แอปเปิลดีไหม
หรือว่า จะเป็น อันนี้ดี หรือจะเป็นลูกแพร เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวไปเดินดูก่อนนะ
หรือจะเป็นองุ่น ถุงเดียว สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ไม่ได้เราต้องซื้อ สามถึงห้า ชิ้น เดี๋ยวไปดูต่อนะ หรือจะเป็นผักสวนครัว เยอะแยะไปหมดเลย ไม่เอาพูดเล่น สิ่งแรกที่เราจะซื้อก็คือดูนะครับ นี่ ขนมธัญพืชเกาหลี ยี่สิบเอ็ด ชนิด จัดไป หนึ่งชิ้น อันนี้ก็น่าสนใจนะ ขาหมูพะโล้ในอูฐ <laughs> และนี่คือสิ่งที่ดือดื้อชอบที่สุด
ผมว่าจะซื้ออันนี้ให้เขาสักสองสามอันนะ มันคลายเครียดได้ด้วย นั่นก็คือ
ช็อกโกแลต แต่มีรสที่ดื้อๆชอบหรือเปล่านะ เอ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ นี่ละหนึ่งอันดื้อๆชอบ อันนี้ดื้อๆก็ชอบของลินเดอร์ ดื้อๆชอบปลาหมึก โดน อันนี้ดื้อก็ชอบ โดน เหลือเศษยี่สิบสามบาท ซื้ออันนี้ละกัน ไอชอรสโคล่า เอาไว้กินเล่นนะ ฮ่าฮ่า ครบแล้วไม่รู้ดื้อๆจะชอบหรือเปล่านะ ไปจ่ายตังค์กัน ซื้อถุงบาทหนึ่ง สแกนจ่ายนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท พอดีครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูของขวัญให้พี่โดกันนะคะ ว่า ห้าร้อย บาทนะคะ เราจะซื้ออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเลือกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตของ Tops Supermarket อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะซื้ออะไรดี นี่คือขนมที่พี่โดชอบกินนะคะ ก็คือป๊อกกี้ค่ะ เราจะซื้อนะคะป๊อกกี้นะคะรสช็อกโกแลตนะคะ banana กับป๊อกกี้รสมะม่วงนะคะให้พี่โดโด้ค่ะ
วันนี้ก็คนเยอะมากเลยนะคะ เราไม่สามารถแพนกล้องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าซื้ออะไรดีนะคะ
ซื้อพี่โดโดจะชอบกินเป็นพวกขนมนะคะ เป็นพวกถั่ว เดี๋ยวเรามาดูถั่วกันดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราสองคนนะคะ ก็ได้ของขวัญมาแล้วนะคะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปของ centralworld นะคะ เดี๋ยว
เราจะมาแลกของขวัญกันนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะหยิบแลกกันทีละชิ้นนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแลกของขวัญกันนะคะ ว่าชิ้นแรกนะคะที่เราซื้อให้กันเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้ของทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วค่ะ นี่
พี่โดโดอยู่ไหนคะ นี่ นี่ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวนะคะ จะให้พี่โดโดเป็นคนหยิบออกมาก่อนนะคะ ว่าชิ้นแรกของพี่โดโดเป็นอะไร
ชิ้นที่หนึ่งได้แก่สันสันแปม ธัญพืช ยี่สิบเอ็ด ชนิดของเกาหลี
อันนี้นะคะเป็นธัญพืชยี่สิบเอ็ดชนิดของเกาหลีกันแดนอันนี้ค่ะให้โดโดเหรอ ให้โดโดเลยนะคะ นี่ก็เป็นของชิ้นแรกนะคะที่พี่โดโดซื้อให้โดโดนะคะจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ โอเค
ต่อไปเป็นของดื้อๆบ้างนะคะ ที่จะให้พี่โดโด้ค่ะ ชิ้นแรกเป็นอะไร
ต้องส่องไปที่พี่โดโดเลย ชิ้นแรกของพี่โดโดคือ
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ป๊อกกี้ค่ะ
ว้าว ป๊อกกี้ป๊อกกี้เย่
เป็น
เป็นป๊อกกี้นะคะรส
มะม่วงกับกล้วย
มะม่วงกับกล้วยค่ะ
เย่ทำไมสองชิ้นเรียกชิ้นเดียวอ่ะ
นี่ค่ะเป็นมะม่วงกับกล้วยนะคะพี่โดโดชอบกินป๊อกกี้มากค่ะชิ้นที่แรกของพี่โดโดก็จะเป็นป๊อกกี้กับกล้วยนะคะต่อไปแต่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 เป็นของดือดื้อชิ้นที่สองนะคะดูซิว่าพี่โดโดจะให้อะไร เต้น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 
อ่ะครับ
นี่ค่ะ พี่โรให้มาคือช็อกโกแลตนะคะ นี่เป็นชิ้นที่สองค่ะ
ยี่ห้อคนละยี่ห้ออะไร ลินเดอร์
นะคะ
โอเคนี่ชิ้นที่สองของโดโดนะคะต่อไปชิ้นที่สองของพี่โดโดค่ะ มันก็คือ
สองอีกแล้ว มีสองอีกแล้ว
ผักอบกรอบค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะบรอกโคลีรสชีสกับบรอกโคลีบรอกโคลีรสชีสกับบรอกโคลีรสเผ็ดค่ะ
ว้าว
ว้าว
นี่เป็นของพี่โดโดค่ะให้พี่โดโดเล
ว้า วสุดยอด
ย
ในเมื่อมีผักอบกรอบให้พี่แล้ว <laughs> ฮ่าพี่ก็มี
แน่
นี
สตรอเบอ่รี่อบกรอบ
สตรอเบอรี่อบกรอบค่ะ
ฟีดยายสตรอเบอรี่
ทำไมเราดูไม่ตื่นเต้นกันเลยเนาะแต่คือแบบว่าอันนี้คือของโปรดของโดโดเลยนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะจากกรูเม่นะคะจากไม่ใช่สิจาก
ต้องของนอกด้วย
Tops Supermarket ที่ที่ centralworld นะคะคือดูมานานมากแล้วคืออยากกินมากเลยนะคะแล้วก็คือเคยกินแล้วครั้งนึงแล้วอร่อยมากแล้วก็ตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้กินเลยนะคะนี่ก็เป็นของของดื้อดื้อชิ้นที่สามค่ะ ต่อไปค่ะของพี่โดโดชิ้นสุดท้ายนะคะเนื่องจากว่าชิ้นนี้มีมูลค่าแพงมากมาเป็นคู่แต่แพงมากค่ะใช่มาเป็นคู่แต่แพงมากค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
คู่อีกแล้ว คู่อีกแล้ว ซื้อยังไงเป็นคู่
โอ้โห
ตืดตืดนี่ค่ะ
โอ้โห ของโปรด
เป็นอัลมอนด์ค่ะ อัลมอนด์รสเผ็ด้ค่ะ
โอ
กับอัลมอนด์รสต๊อกป๊อกกีพี่โดโด
ก็ชอบกินอะไรแบบนี้มากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นของพี่โดโดค่ะ
ยอดไปเลยชอบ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 
นี่ค่ะ
ชอบมาก
แพงมากเลยนะคะ ชิ้นละสองร้อยสี่สิบห้าบาท สองชิ้นนี้ก็เกือบห้าร้อยแล้วนะคะ
โอ้
คุณผู้ชมคะทุกคนคะเป็นพยานด้วยนะคะอันนี้นะคะแพงมากเลยค่ะจะเป็นสิ่งที่พี่โดโดชอบค่ะอันนี้เป็นต๊อกบกกีรสเผ็ดค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอ่ะขอโทษค่ะอันนี้เป็นอัลมอนด์รสเผ็ดค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอัลมอนด์รสต๊อกบกกีนะคะ
โอ้ ชอบมากชอบมาก อันนี้ ยอดเลยชิ้นที่สี่ในเมื่อดื้อๆให้ของแพงพี่แล้วพี่ก็ต้องให้ของแพงดื้อๆแต่แน่สามสองหนึ่ง
มาเป็นคู่ด้วยนี่
ช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะ
นี่
Ritter Ritter Sport นะคะนี้นะเป็น
ของโปรดดื้อๆเลยนะคะ
มาคู่ รสอัลมอนด์
รสอัลมอนด์นะชอบมากเลยนะคะนี่เป็นของโปรดเลยนะคะกินทุกวันเลยนะคะกินจนอ้วนนี่แหละค่ะนะคะนี่เป็นของโปรดของดื้อๆค่ะ
โอเค
อายเรามีอีกชิ้นหนึ่ง
ฮะ
เรามีแถมอีกชิ้นหนึ่ง
อ่ะยังไม่หมดเหรอ ยังไม่หมดเหรอ
ชิ้นที่ห้า อันนั้นแอน
มันคือ
มันคือเขาเคี้ยวอ่ะ
มันคือลูกอมรสโคลาค่ะ
เออเคี้ยวได้อ่ะเคี้ยวได้อร่อยอ่ะ
นี่นะคะ กินแล้วก็คือจะสดชื่นมากเลยนะคะ ตอนที่เรียนนะคะ จะต้องมีอันนี้พกติดตัวตลอดเลยค่ะ เพราะว่าดื้อๆชอบมากกินแล้วมันก็จะหายง่วงนะคะ
เป็นคล้ายๆกับทอฟฟี่นิ่มๆนะคะรสโคลาค่ะของ
ได้
ไฮ
ไฮชอไฮชอ
ไฮชอนะคะนี่ค่ะโอเคครบยังคะ
ครบแล้วหมดแล้วค่ะ
อ่าหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาของมารวมกันนะคะ
และนี่ก็คือของขวัญจากซูเปอร์มาร์เก็ตของเราสองคนนะคะ
ก็ถือว่า mission complete นะคะ เราซื้อกันในคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซื้อในสิ่งที่เราสองคนชอบแล้วก็เอามาแลกกันในวันคริสต์มาสนะคะ
ก็เป็นคริสต์มาสง่ายๆ สไตล์โดโด้ดื้อๆนะคะสำหรับการมีคริสต์มาสวันนี้ พวกเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศคริสต์มาสนะคะ แล้วก็
อ่าพวกเราก็จะอ่ากินของที่เราซื้อมากันทั้งหมดนี้นะคะ อย่างอร่อยในวันคริสต์มาสก็เป็นวันคริสต์มาสที่เราสองคนก็ happy แบบนี้นะคะ เป็นคริสต์มาสสไตล์เราสองคนค่ะ
Merry Christmas คร
Merry Christmas ทุกคนด้วยนะคะ Merry Christmas ค่ะ
ั บ Merry Christmas
Happy Christmas นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามชมช่อง
อี
Channel ของเราสองคนนะคะ ชื่อช่อง Eat Tour Play Couple นะคะ couple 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 นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ เราก็คือตะโกนกันสุดเสียงแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวดื้อๆจะกลับไปพากเอานะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อที่ต่อคิวที่ร้านลูกชิ้นพอเพียงไม้ละสามบาทนะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กินไหมนะ เพราะตอนนี้นะคะ เหลือที่เราเห็นคือหมดแล้ว เหลือแต่ไส้กรอกนะคะ ดูกันค่ะ อ๋อ เอาอันนี้สาม อันนี้สามค่ะ